นี่วันไหนก็ชมแต่อีเหนาขาว ชอบเขาค่ะ เดินสำรวจ นี่ม่านนางพิมพ์นะ ยุบไปขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ยังมี หัวเขาคงโตแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยว หลังปีใหม่ทำจำนวนอีกรอบ ต้นนี้ชื่อว่ามหาราชา สวยมากเลย ตัวนี้ตอนได้มาบอกว่าเป็นนางพริ้ว แต่ทำไมมันใบใหญ่แท้ เดี๋ยวต้องดูหัวเขา นี่เรียกทรัพย์เอาใบเก่าออกหลอดใหม่มาแล้วนะคะ เรียกทรัพย์นี่สวยนะคะ นี่ นี่ยักษ์ปักหลัน สวยดีค่ะ ของแท้ ทรงใบ นี่เป็นรถเสน ใช่ไหม โอ้ ท้าวทศรส <laughs> ใบเขาแปลกดี ดูตรงปลายใบเขาห่อของเขาเองนะคะ นี่ อันนี้เป็น หน้าตาคล้ายๆ นี่เป็นหงหยก นี่เป็นม้าแก้ว ม้าแก้วก็ลงหัวแล้ว ไม่เป็นไร ดูฝั่งนี้ มีบางตัวที่สวย บางตัวไม่สวยก็ปล่อยเข้าไปเนาะ เลี้ยงธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ นี่ ทศกัณฐ์ ตัวนี้ก็เป็น อะไรนะ เท้าจันทชนป้ายชมพูค่ะ นี่ชมปานกำลังสวยเลย นี่นางสวาหะ ใบเก่าเอาออก เนี่ยหลวงปู่ทิม ยุบตัวค่ะ นี่ อะไรนะ แสนคำแมน โอ้ ใบนี้ ใบนี้เข้าไปแล้ว เอาออกนะคะ ใบไหนเก่าๆ ก็เอาออกไปนะคะ เขาจะได้ไปเลี้ยงหลอดใหม่ เดินสำรวจเดินสำรวจค่ะ นี่ก็ เหี่ยวไปมั่งแล้วนะคะ อ่าสวยๆกันเลย ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาสักที มีบอนสีไม่เยอะแต่ก็พอมีนะคะ ทำจำนวนบ้าง ขอเพื่อนๆพี่ๆมา แบ่งปันเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจ อย่างแจ่มเลย ลากันไปกับความงามสวยสดสีแดงๆขององค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ ขอให้ท่านทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขกันทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ